สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 27 ตุลาคม 2566 นะครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์และก็กลุ่มฮามาสนั้นดูไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงนะครับในขณะที่ฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นยังคงที่จะให้การหนุนหลังทางด้านอิสราเอลในการตามไล่ล่ากลุ่มฮามาสล่าสุดนั้นเนี่ยมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการส่งที่ปรึกษาทางด้านการทหารรวมไปถึงนายพลที่เชี่ยวชาญในการรบอย่างทางด้านพลโทเจมส์กรินนะครับซึ่งก่อนหน้าเคยมีผลงานในการปฏิบัติการภาคพื้นที่ต่อสู้กับกลุ่มรัฐอิสลาม IS ในพื้นที่ของอิรักแล้วก็ในพื้นที่ฟัลลูจาได้เข้าไปร่วมปฏิบัติการในการวางแผนให้กับกองทัพอิสราเอล ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าการส่งนายทหารคนนี้เข้าไปช่วยวางแผนในการรบโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเมืองนะครับเพื่อที่จะให้อิสราเอลนั้นได้มีการบุกภาคพื้นดินเข้าไปสู่ฉนวนกาซา และก็คาดว่าทางด้านนายพลคนนี้จะช่วยให้การสู้รบในเมืองนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและจะทำให้พลเรือนปาเลสไตน์เสียชีวิตน้อยลงนะครับมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมว่านายพลสหรัฐและบรรดาเจ้าหน้าที่ทหารของอเมริกันทั้งหลายที่จะเข้าไปช่วยกองทัพอิสราเอลนั้นจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบโดยตรงแต่จะช่วยวางแผนให้เท่านั้นซึ่งคาดกันว่าทางด้านพลโทเจมส์กรินนั้นจะอยู่ในอิสราเอลเพื่อที่จะรอติดตามผลในการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเองนั้นเนี่ยครับก็เคยพูดกับทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลตอนที่เดินทางเยือนกรุงเทลอาวีฟว่าใครจะเป็นคนรับช่วงต่อหลังจากที่มีการดำเนินการบุกพื้นที่ฉนวนกาซาหลังจากที่ทหารของทางด้านอิสราเอลได้เดินหน้าในการโจมตีเข้าไปและหากว่ากลุ่มฮามาสนั้นยอมแพ้แล้วเนี่ยหลังจากนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรซึ่งในส่วนของฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นก็อยากจะรู้แผนการของทางด้านเนทันยาฮูเช่นเดียวกัน ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับก็มีการประเมินว่าเวลานี้มีพลเรือนของสหรัฐอเมริกาอยู่ในอิสราเอลมากกว่า 600,000 คน ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นก็กำลังวางแผนในการที่จะอพยพคนครั้งใหญ่ออกจากพื้นที่โดยเฉพาะในกรุงเทลอาวีฟซึ่งก็บอกว่าอาจจะได้รับผลกระทบหากทางด้านอิสราเอลนั้นบุกฉนวนกาซาภาคพื้นดินก็อาจจะถูกตอบโต้และกรุงเทลอาวีฟนั้นก็อาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ทางด้านกลุ่มฮามาสนั้นพุ่งเป้าในการโจมตีด้วยตัวเลขชาวอเมริกันกว่า 600,000 คนในอิสราเอลซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกว่าการอพยพครั้งใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าหากอพยพด้วยเครื่องบินนั้นอาจจะต้องใช้เวลานานทีเดียวในการที่จะอพยพนะครับความยากลำบากในการที่จะบุกภาคพื้นดินนั้นเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นเพราะคงจะต้องรอให้สหรัฐอเมริกานั้นอพยพผู้คนของตัวเองออกจากพื้นที่ของอิสราเอลเสียก่อนด้วยหรือไม่รวมถึงอาจจะต้องประวิงเวลาให้อียิปต์กับกาตาร์ทำหน้าที่ในการเจรจากับทางด้านกลุ่มฮามาสให้มีการปล่อยตัวประกันด้วยความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์สงครามในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นครับ